รถสูงทรงสปอร์ตดูดีสีดำและขายพร้อมป้าย 2777 รถสูงสูงเท่ๆ แบบที่ผมพูดก็คือตัวนี้เลย MAZDA CX-5 ตัว 2.0 SP นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะรถบ้านมือแรกออกจากห้างค่อนข้างสวยงาม รถปี 2019 ใช้มาแล้วทั้งหมด 3 ปีกับไมล์ที่ใช้ไปเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ กว่าๆนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวรถค่อนข้างดี ทรงใหญ่น่าเอาไปใช้ และต้องบอกอย่างนี้ว่าสภาพรถรอบคันเนี่ยดีมากออปชั่นดูดี และที่สำคัญเป็นตัว Mazda เครื่องใหญ่และเวลาเรานั่งอยู่ข้างในเนี่ยเรามองออกมาเนี่ยวิวในการมองรถหรือในการเลี้ยวอะไรค่อนข้างดีมากสำหรับเจ้าตัวคันนี้ครับ และราคาของเจ้าตัวนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 878,000 บาทเท่านั้น เจ้า Mazda ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดของรุ่น และเป็นตัว SP ด้วยนะฮะ Book Service เรามีให้ดูนะฮะ และก็เจ้าของเก่าเนี่ยเข้าศูนย์เมื่อเดือนที่แล้วเอง ถือว่าสบายใจแน่นอนสำหรับใครที่กำลังสนใจรถคันนี้นั่นเอง ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Mazda นะครับติดต่อเข้ามาที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือ 2 คันรถคุณภาพนะครับ แพลตฟอร์มของเราจะมี Facebook YouTube Line @ นะฮะ Line @ เดี๋ยวผมขึ้น QR Code ไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไปสแกนดูประวัติตัวรถได้นะฮะ เข้ามาก็ที่นี่นะฮะ เรามีซื้อรถขายรถและประเมินราคารถให้อย่างดีนะ inbox เข้ามาเดี๋ยวเราให้เซลล์จัดการให้ครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวไปดูตัวรถกันนะฮะว่ารถเป็นยังไงกันบ้างครับ นอกจากตัวบอดี้รถจะใหญ่แล้วนะ ยังดูดุดันดูน่าเอาไปใช้และตัวรถสูงมาก ฟิล์มเนี่ยผมมองแบบจากตาปกติเนี่ยฟิล์มแบบออกสีฟ้าๆเหมือนกันนะฮะด้านหน้านะฮะตัวไฟเนี่ยของเจ้าตัว MAZDA CX-5 นะครับตัวนี้นะสภาพไฟดีอยู่แล้วสำหรับรถ 3 ปีนะฮะ ให้ดูตรงซอกมันนิดหน่อยตรงนี้ จะมีคราบขาวเห็นไหม นะฮะแล้วก็ด้านหน้านะฮะมี parking sensor พร้อมไฟตัดหมอกเล็กๆ ต้องเสียงเบาๆนะเล็กๆอะไรอย่างนี้เลยนะฮะด้านหน้ามี parking sensor 4 จุดนะครับโลโก้ค่อนข้างใหญ่มากสำหรับ Mazda ตัว CX-5 นะแล้วก็กระจังหน้าด้านล่างเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นพวกตัวระบายความร้อนนะฮะ แล้วก็แบบโครเมียมสวยงามดูสวยงามนะฮะ มาดูกันที่ฝั่งนี้นะฮะนี่เลยไฟด้านขวาก็ค่อนข้างสภาพดีนะฮะแล้วก็ด้านล่างมี parking sensor อีก 2 จุด ก็คือทั้งหมดด้านหน้าเนี่ย4จุดบวกไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับให้ดูที่ตัวด้านล่างเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบโดนแดดกาดกันมาบ้างนะฮะประมาณนี้เลยนะล้อแม็กสำหรับตัวรถคันนี้นะต้องบอกได้เลยว่าใหญ่มากนะสำหรับ Mazda สีเทาแบบอมโครเมียมนี่สับเฉพาะผมเลยเนี่ย ดูยางดิโคตรใหญ่ ยางนะฮะปี 2018 นะครับกับดอกยางเนี่ย R เท่าไหร่นะ R19 นะฮะคันนี้ R19 ไฟนะครับสีดำนะฮะด้านล่างไฟเลี้ยวเล็กๆนะฮะเห็นเหมือนกันเวลาเปิดนะฮะแล้วก็กรอบพลาสติกด้านล่างอย่างประมาณนี้ รอยโดนแดดกัดรอยสภาพผ่านการใช้งานก็ถือว่ายังโอเคอยู่มือจับนะครับเป็นสีดำแล้วก็เป็น keyless นะถือกุญแจสามารถเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็นี่นะฮะโลโก้สติกเกอร์กระจกของแท้นะครับตรงนี้เนี่ย มีคราบแบบโดนแดดกัดบ้างเห็นไหมมือจับด้านหลังนะครับติดฟิล์มกัน รอยมาเนี่ยดูดิ ดีดีดีกระจกสติกเกอร์โลโก้ของแท้ของมันล้อแม็กด้านหลังครับ ดูนะฮะว่าเป็นยังไงกันมาบ้างด้านหลังนะของเจ้าตัว MAZDA CX-5 นะครับด้านหลังเนี่ยมี parking sensor อีก 4 จุด แล้วก็ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ พื้นที่เก็บของเยอะมากดู แผ่นรองนะเขียนเลยนะฮะ CX-5 นั่นเอง ดูดิโอ้โหพื้นที่เก็บของ โคตรเยอะ เหมาะเลยเหมาะแบบเดินทางไปต่างจังหวัดหรือจะขนกระเป๋าไปส่งที่สนามบินอะไรได้หมดเลยนะฮะหรือขนของขายของได้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราปิดให้ดูนะฮะ มีเสียงหนึ่งทีนะตีดแล้วก็ตัวฝาท้ายก็จะปิดลงมา นี่นะฮะล้อแม็กด้านซ้ายด้านหลังนะครับสภาพดีนะฮะจากผมดูเนี่ยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทดีมากแล้วก็ ตัวยางก็ยังดอกลึกอยู่นะฮะยังไม่แบบว่าสึกเล่นเองนะฮะถือว่าดีมีนะแผ่นกันรอยเยอะอยู่แต่ว่าแกะออกมาได้ สติกเกอร์โลโก้กระจกของแท้นะครับ เมื่อจับด้านหน้านะฮะเป็นแบบ keyless นะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์กันรอยถือว่าดีนะครับป้องกัน รอยไปในตัวเหมือนกันนะฮะตัวสติกเกอร์โลโก้กระจกของแท้แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าด้านข้างของตัว MAZDA CX-5 เนี่ยเหมือนโดนแดดกัดเหมือนกันเลยอาจจะมีการจอดตากแดดบ้างเล็กน้อยกระจกด้านหน้านะฮะไหนเรามาดูกันสิไฟเลี้ยวอยู่นี้นะฮะมีรอยเล็บสะเก็ดเม็ดหินน้อยมากนะฮะ แล้วก็นี่ให้ดูว่าแบบโดนแดดกัดแค่ไหนนะดูล้อแม็กด้านซ้ายด้านหน้านะครับดูนะครับ เรียบร้อยดีนะ เห็นไหมเรียบร้อยดีนะฮะ ยางปี 2018 กับ R19 นะครับดอกยางยังแน่นอยู่ ยังแบบสามารถใช้งานต่อได้นะ สำหรับใครที่ชอบ Mazda เครื่องใหญ่และก็วิวทิวทัศน์ในการมองค่อนข้างสูงนะถือว่าดีนะสำหรับคันนี้นะโดยรวมจัดว่าน่าเอาไปใช้นะครับ นอกจากตัวด้านนอกนะครับสีดำแล้วดูเท่ดูดุดันนะฮะให้เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับตัวนี้นะเครื่อง Sky Active Technology นะครับเครื่อง 2.0 SP นะสำหรับตัว MAZDA CX-5 นะครับนี่เลยนะฮะคานหน้านะฮะไปดูความเนียนความสวยความงามนะฮะเดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะฮะสติกเกอร์นะครับดู ว่าเป็นไงบ้างสภาพแบบดีนะสำหรับรถ 3 ปีนะครับรถปี 2019 นะฮะ นี่เลยอันนี้มันย้อนแสงนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมผมก็เลยแบบว่า ต้องค้างแบบช้าๆไว้นิดนึงอาจจะหลบแสงให้หน่อยประมาณนี้นะ ฝั่งแก้มเนี่ยจะเป็นพลาสติกบังหมดเลยนะฮะให้ดูเบ้าโช้คแล้วกันนะฮะเบ้าโช้คก็จะมี QC นะสีชมพูนะ สภาพดีอยู่นะฮะแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงยังมี QC อยู่เลยเนี่ยเห็นชัดมากนะสีเหลืองเนี่ยตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะไม่มีรอยทำมาแน่นอนไม่มีรอยย้อมนะฮะตัวฝากระโปรงนะสำหรับรถ3ปี test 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 <laughs> คลิปที่แล้วเนี่ยคลิปไหนเนี่ยผม test ไปแล้วมันบุบเข้าไปเลยอะจากเรียวๆเลยในสติ๊กเกอร์มอกนะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีนะฮะวงกลมนะฮะวงกลมเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะสีดำดูยากเล็กน้อยนะครับแล้วก็นี่นะฮะแผ่นกันความร้อนต้องกดให้ดู2ฝั่งแล้วกันลงมาเรื่อยๆนะครับกับตัวฝากระโปรงนะฮะแล้วก็ดูตัวน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนั่นเองมีเห็นไหม QC อยู่นะครับแล้วก็เบ้าโช้คนะครับด้านล่างนะครับ QC สีออกชมพูชมพูนั่นเองซึ่งจะบอกอย่างนี้ว่าห้องเครื่อง 2.0 สบายแรงมากแล้วก็ สะอาดคลีนทุกอย่างห้องเครื่องดีนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับแรงม้า 165 แรงม้ากับแรงบิดอีก 210 นิวตันเมตรนะฮะฝากไว้ละกัน นอกจากตัวรถจะสูงแล้วครับพอเราเข้ามานั่งจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงตัวกระจกเนี่ยเหมือนจะติดฟิล์มมาด้วยฟิล์มเนี่ยสีออกบูบูนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการกรองแสงไปในระดับหนึ่งถือว่าดีเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันนะครับตัว Start Stop Engine ของเจ้าตัว Mazda CX-5 จะอยู่ทางนี้นะครับด้านซ้ายแล้วก็เป็นวงโครเมียมครอบเจ้าตัวคันนี้นะครับไมล์ 34,749 กิโลเมตรสำหรับรถ 3 ปีเนี่ยหารเฉลี่ยต่อปีตกปีละประมาณ 11,000 กว่าๆเท่านั้นถือว่าไม่เยอะนะถือว่าเจ้าของอาจจะไม่ได้ใช้มาเยอะมากก็ยังดีและตัว Mazda คันนี้นะครับมีกล้องถอยหลังใช่ไหมมีตัว DVD ตัวแอร์เย็นและแยกปรับซ้ายขวาได้ตรงนี้นะฮะ ด้านล่างก็จะมีที่เสียบ power outlet นะฮะแล้วก็ตัวรีโมท Mazda ตัว CX-5 เนี่ยจะเป็นแบบนี้โอ้แอร์เย็นมากผมขอเบาแอร์ก่อนนะมีระบบนำทางแบบ Navigator ด้วยนะฮะจิ้มเข้าไป ถือว่าไม่ต้องไปโหลดไม่ต้องไปอัพเวอร์ชันอะไรใหม่ถือว่าใช้งานต่อได้เลยสำหรับใครที่มาซื้อคันนี้ก็คือจะใช้ระบบนำทางแบบ Navigator ได้เลยนะครับแล้วตัวโหมดของเจ้าตัว CX-5 ก็จะมีโหมดสปอร์ตนะฮะเบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับตัว console center จะอยู่ตรงนี้สามารถ control ได้หมดเลยหรือเราจะ touch screen เอาก็ได้เหมือนกันได้ทั้งคู่นะฮะตัว พวงมาลัยเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าสภาพค่อนข้างใหม่เป็นแบบ Multifunction Cruise Control ด้านซ้ายก็จะเบา volume เพิ่ม volume กดโทรได้กดวางได้พวงมาลัยค่อนข้างใหม่โลโก้ Mazda โครเมียมดีงามเลิศและพื้นที่ด้านหน้า space ดีมากมาพร้อมเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวนี้ก็เบาะดูหนาดูทนทานนะดูแบบแข็งแรงนะแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวรถสีดำด้านนอกด้านในก็ดำหมดเลยคือดำกันไปใหญ่เลยทีนี้ เอาใจสายคนชอบฟังเพลงนะ ตัว Mazda คันนี้เนี่ยจะมีลำโพงยี่ห้อ Boss นั่นเอง และสำหรับใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์ผมไม่แนะนำแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราขับรถถ้าเราเล่นโทรศัพท์มันมีระบบเตือนสมมติเราขับรถออกนอกเลนมันจะมีเสียงเตือนตีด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 เพื่อความปลอดภัยอยู่ทางคอนโซลด้านขวานั่นถ้าเทียบตระกูลตัวรถนะฮะ CX-5 เนี่ยคือใหญ่ที่สุดในตัว Mazda แล้ว แต่ผมไม่ชอบตรงคานตรงกลางเนี่ยถ้าไม่มีจะดีมาก เพราะว่าเวลาจะข้ามทีมันต้องยกขาไงครับ แล้วคือต้องบอกอย่างนี้ว่าสำหรับตัว CX-5 เนี่ยช่องขามันไม่ได้แคบหรอก แต่ว่ามันกว้างที่สุดของตัวรุ่นแล้ว แต่ว่ามันมีตรงนี้มาไง มันก็เลยเกะกะนิดนึงที่ผมไม่ค่อยชอบนะ แล้วก็ตัวแอร์ตรงกลางมีปรับแอร์ได้นะฮะ ถือว่าดีก็เย็นๆกันไปสำหรับรถใหญ่ๆอย่างนี้แล้ว พื้นที่ด้านหลังก็เก็บของได้อีกเยอะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะฮะ เดินด้ายออกแบบสีออกน้ำตาลน้ำตาล สภาพดีมากตัวเบาะเนี่ยผมแบบไม่ต้องเช็คอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าเป็นเบาะหนังสภาพค่อนข้างดีมากรถ 3 ปีเองคุณผู้ชม ดีหมดจบในที่เดียวสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ช่วงล่างดีๆ และตัวบอดี้ใหญ่แบบนี้นะ อย่าง MAZDA CX-5 นะครับ ตัวเครื่อง 2.0 SP ตัวท็อปที่สุดในรุ่นนะฮะ ตัดสินใจแล้วกันและดูคลิปนี้นะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.